สแลปคีมันรอ passive อยู่มึงรอดิสลันโอ้โหเพื่อน
ไม่กูต้องเล่นไฟฟ้ามันสี่
มึงไม่ต้องไปเล่นด้วยกันได้ไหมวะมึงสองตัวไม่ต้องไปเล่นด้วยกันนะ
ต้องไวหน่อยกูมากูต้องไวเข้าได้ปะเพื่อน
กลับเล่นดอ
มันก็ตายอยู่แล้วกูจะไวกว่านี้หรือช้ากว่านี้มันก็ตายอยู่แล้ว
แล้วกูโดดไม่ถึง
เอ้าโดดไม่ถึงมันก็รอดอยู่แล้วถ้ากูไวมึงโดดไม่ถึงมันก็รอดไม่วะ
ไม่เมื่อกี้เน็ตเดี๋ยวมากูยิงคลิปใช่ป่ะเดี๋ยวมันสไลด์ passive มา
เออเออรู้แล้วไม่ต้องเล่นด้วยกันเกมแค่นี้เดี๋ยวกูตัดสินให้ไม่ต้องเล่นด้วยกัน
เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้แล้วมึงแค่รอ มิกเงียบ
โอ้โหแม่งฮิวอะไรเยอะขนาดนั้นวะน่ะ
ต้องเอาตัดเลือด
โอ้โหเกาะแบบเด้งแบบ บุบบับ
ต้องออกจากเกาะ
สองคนแบบไอ้เหี้ย
เออตั้งใจตั้งใจตั้งใจตอนนี้ตั้งใจ
รัวเข้าหูเพื่อน
มาแล้วว่ะโดเนทกูเริ่มเครื่องติดแล้วว่ะโอเคขอบคุณครับผมโอ้โหอยากฟังพี่เนทร้องเพลง
อุ้ย
เขาว่าเอาตรงไหนไม่อยากฟัง
มึงไม่หนีเนทมีบอลนะกูบอกไว้ให้
<laughs>
I can see you ไว้อะต้องมา
เห็นได้ป่าวะ
ไอ้บนโดนสองมาหน่อยดิ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
มีเปน่าด้วยเปน่าด้วยต้องมากดกับไอ้นี่นะ
เอ้ยกูอยู่ล่างอยู่คนเดียวนะเว้ยกูอยู่กันล่างคนเดียวนะเว้ย พอเล่นมาเด้
ของตามพอเลย
มันฮิวไอ้เหี้ยมันฮิว
โอเค โอเค
เอาเอามาหน่อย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 ไอเปเนี่ยไอเปน่าเนี่ย
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสโลว์เลย
โอ้ยโอ้ยมันเอาถึงตายกูบอกเลยจังหวะเนี้ยถ้าไม่ฟิกอะเยสโดดีนะ
แค่นั้นพอ
เออครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
กูไว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวกูไปช่วย
มีฮิวมันมีฮิว
ต้องรีบมาแล้วเพื่อน
ไม่มี
ไม่ไม่รอให้มันรอมันรอมันเรียกมัน
ฮิวมาดิออกมาฮิวมาสิ
เป็นเลือดใหญ่กูจะขาดแล้วเพื่อน
ช่วยมังกร
รอกูรอกู
กูแต้มมันอยู่กูแต้มมันอยู่
ไม่มี กูไม่มีโต้อ่ะกูไม่มีโต้อ่ะ
มียังอ่ะมียังอ่ะ
มันรู้แล้วรอดิรอดิ
ไม่รู้ไม่รู้มันจะสแลปคีมันรอ
งานงานแล้ว
passive อยู่มึงรอดิสลันโอ้โหเพื่อน
ไม่กูต้องเล่นไฟฟ้ามันสี่
มึงไม่ต้องไปเล่นด้วยกันได้ไหมวะมึงสองตัวไม่ต้องไปเล่นด้วยกันได้ไหมวะ
ไม่เมื่อกี้เน็ตเดี๋ยวมากูยิงคลิปใช่ป่ะเดี๋ยวมันสไลด์ passive มา
เออเออรู้แล้วไม่ต้องเล่นด้วยกันเกมแค่นี้เดี๋ยวกูตัดสินให้ไม่ต้องเล่นด้วยกัน
เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้แล้วมึงแค่รอ มิกเงียบ
จะเอาสี่ไงเอาสี่ไว้
พี่โอดิพี่โอมีติดดิพี่โอมีติดดิ
โอเคกูยิงไปละโอ้ยไม่โดนเลย
เออเออไอ้นี่เออกูมาโอ
มีติ๊กปะ
เกมตายละ
เฮ้ยมันขึ้นบนมิกมิกขึ้นบนบนบนหมดเลยไหมมิก
บนบนมิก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 ถอยมิกมิก
มิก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 
เออเออเออ
มิกมิกมิก
เออเนี่ยตอบ
มิกมึง flicker เข้าไปดิมิกฮาเลยมิกช็อตเนี้ย
มังกรแล้วเข้าบูมัน
เออก็ตีอยู่เนี่ยเพื่อนกูยืนคุยกับมึงอยู่เหรอ
เฮ้ยมังกรใจ
K N S C ห้าสิบบาท
เอโอ
ไม่มีติว่ะ
อะไรนะ
ติดป่ะ
ยิงไปไหนยิงไปไหนยิงไปไหน
เอโอมาดิโอมาดิโอ
อ่ายิงไปละยิงไปละยิงไปละ โอเคไหมโอเคไหม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอเคไหม
เข้าฟ้าเข้าฟ้าพี่โอเข้าฟ้า
กลับมิกกลับมิกกลับมิก
เข้าฟ้ามาเข้าฟ้ามาโอ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
กลับกลับ
เออมึงพอแล้วเรียกกูทีเดียวพอแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นด้วยอยู่นี่
ไปปิดนะมันไปปิด
สวยปัน
เฮ้ยมันไปปิด
เฮ้ย
เออมาดิไม่กลัวหรอกไอ้
แล้วเว้ย
ไปครับไปครับไปมา
มาดิแม่
ได้สี่คนสี่
กันสี่คน
เอาดิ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 
สัตว์ สามคุณต้องอยู่แค่สามเนาะ
ไอ้เหี้ย
ได้สี่คนมันก็ต้องชนะเขาอยู่แล้วดิ
มิกไม่เอามิกมิกไม่เอา
ไหวกันหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่
มิก
พวกมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ร้องดิไม่ได้เล่นไม่ต้องร้องไอ้เหี้ย
ไม่เอามิกไม่เอาไอ้มิกโดนแล้วเว้ย
ไม่ใช่ไม่เล่นไม่พวกมึงเยอะกว่าเขามึงก็ต้องชนะเป็นธรรมดา
มิกก็ไม่ต้องพูด
สองไม่ต้องพูด
ก็ไม่ต้องอวดว่ายืนสองคนแล้วแบบนั้นน่ะไม่ต้องอวด
ไอโอลั่นไอโอ
เอาทีมึงเล่นสี่คนยังอวดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออรออยู่
โอลั่นไอโอลั่น เดี๋ยวเทมันดิเทมันดิ ผมมาช่วยพี่แล้ว
ตันตันตันโดนโดนโดน
กูเอ็นชานเต็ดดิเนี่ย เอ็นชานเนี่ยมึงเอาหน่อยดิ
เอาเน็ต
เอาดิเอาดิเอาดิ
มีเมซี่
จับ
เน็ตไม่ใช่คลิปนะเอาเพื่อน
เอาได้อยู่ผมพาเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
เออก็ดูดิดูดิมึงดูดิพวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้
แม่งวิ่งไวมากเลยว่ะ
ไงมึงเล่น
แกงหรอก
เล่นสี่คนเล่นสี่คน
กูสบายป่ะไอ้เหี้ย
อ่ะมึงดูกูเล่น carry ไปไงเน็ตแค่นั้นพอ
ไม่กูมาแก้ให้ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
โอ้โหสบายสบายยังไม่เคยเห็น
เพื่อนมาหารัวๆไอ้เหี้ย
ก็ดีอ่ะก็มีส่วนอ่ะเป็นไงเป็นไงเรียกว่าให้กำลังใจทีม
กูรับกูรับเรียนดีเอากูรับเรียนดี
offlane ก็ได้อยู่ offlane อ่ะ
เดี๋ยวรอรอรอ
รอนี้รอนี้
มีมิกมันไม่มีกวางมีมิกกูมา
กวนตีไปกวนตีไปกวนตีในป้อม
กี่วิกี่วิบอลกี่วิบอล
ไอ้มิกไอ้เหี้ยเอาดิ
เก้าวิ
มึงโดนตีกูเนสมึงโดนตีกูเนส
มีบูนะเว้ยมีบูนะเว้ย
แล้วรอรอ
หูตีกูโดนนั่นน่ะ
เออ ต้องไวหน่อยกูมามันต้องไวเข้าได้ป่ะเพื่อน
กลับเล่นดอ
มันก็ตายอยู่แล้วกูจะไวกว่านี้หรือช้ากว่านี้มันก็ตายอยู่แล้ว
แล้วกูโดดไม่ถึง
เอ้าโดดไม่ถึงมันก็รอดอยู่แล้วถ้ากูไวมึงโดดไม่ถึงมันก็รอด
เป็นไงพี่โอ
เอ้ยเอาดิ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 กลางกลางกลางเนสเนสเนส
มันตายมาหมด
แปดแปดแปด
เนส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 
มีโต้ไม่มีโต้
เนสเนสเนส
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาไว
ไม่เอา
ไอ้ไปเอาป้อมดิเอาป้อมดิสี่ทีเนี่ยเอาป้อมดิไปออกกลางกันทำไมวะ
เลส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 บอลบอลเลสบอลบอลบอล
เนสเนสเนสไปเอาบูเสร็จแล้วไปล้าง
เล่นแผ่นไหนวะ
ได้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 บนได้บน
ด้วยเนส
จับอุ้ยเหี้ย
ได้บนได้บนพี่มิกพี่มิกได้คือได้เฮ้ย
มาสิก็มาสิ
มันตีโดน ใครไหมเพื่อนกูไม่ต้องมองอ่ะ เนสเนสสแควตสแควตไปล่างกันหน่อยดิ
ไอโอเดี๋ยว
เนสมิกได้ป่ะมิกตรงกลางมิกมิก มิก
ไม่เล่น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 จะ
มีจับ
เล่นล่างดีกว่าเล่นล่างดีกว่าไอโอเนี่ยมึงอันติ
ไปบน
โดนโดนโดนอุ้ยมันตีออก
เอ้ยมี
ไอ้น้อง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 
เฮ้ยไฟดิ
จับด้วยหน่อยดิ
ไฟดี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 ไฟมันจะเข้าไฟมันจะเข้าดิไฟมันจะเข้าดิไฟมันจะเข้าตัดว่าไฟมันจะเข้า
จับไปเอ็นดอ
เอาดิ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 กูยิงอยู่เนี่ยเอาดิ
แล้วเว้ยบอลหมดแล้วเว้ยแม่งหมดแล้วเว้ย
เอาดิ
ไม่อยู่นะเว้ย
แทงป้อมให้แทงป้อมให้แทงป้อมให้
สวยสวยสวยไอ้บอลฆ่าได้หมดน่ะ
มึงดูสเต็ปกูนี่ นี่
เกมนี้มีไอรีป่าวะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ ไอเลี้ยงใครดีกว่า
เพื่อนกันเพื่อนกันทั้งนั้นเพื่อนกันทั้งนั้น
เกม
เพื่อนกันเพื่อนกันทุกคนไม่เอาไม่ต้องเถียงเขามิก
เกมนำขนาดนี้ มึงอะตัวดีเลย
เอากูอุตส่าห์ช่วยมึงไงดูนะเว้ยเนทมึงดูดิ
ตัวดีเลยมึงอะ
ไม่กูไม่ได้เป็นคนเปิดมึงไอบอลกูมีตีบอล
ไอเมย์มิกกูมามิกกูมา
มาอะไรมันไม่มีคน
บอลกูไปแล้วบอล
ก็มาก็บอกไว้ว่ามาแล้วมาแล้วไม่ได้หรอมาไม่ได้หรอ
วิโดนบอลโดนบอลโดนฟอร์เรน
มันมีคนอะไม่ค่อยอยากจะมาหรอกไอ้เหลือแต่ป้อมมามา
ว่างั้น เออไม่ไม่ไม่ได้ป้อมไหมมาแล้วได้ประโยชน์โอ้เอาเลี้ยงกูอีกแย่นังเป็นเลี้ยงนะกู
อยู่ที่ตีนก็อยู่ที่ตีนมันก็มี
ยิงกูเนี่ยไอ้ เอาเอาเอาได้นะเว้ยเอาได้นะเว้ย
เอาเดี๋ยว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 เนทโอ้โหมิกตันสองมึงไม่เข้าวะ
มีสี่ปะ
reflex ไม่ดีเลย
ติดดิเหี้ยติดสตาร์ทไอ้สัส
จับจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเพื่อนไอ้มิกไอ้มิก ใจเย็นดิแก๊งกันมาทั้งเกมไอ้เปิดกันตรงนี้ได้ไงอ้าว
เฮ้ยไม่มีที่ล้าง
ว่าแล้ว
มึงอะตัวดีเลย
โอ้ก็ว่าแล้วช็อต
เออ
ว่าจะชวนคุย แม่งเอ้ย
เหี้ยพามันตายอีก
เน็ตเน็ตบนเน็ตกวนตีไปเน็ตเน็ตกวนตีไปเน็ตไปเน็ตเน็ตไปเน็ต
เดียว
ไอ้อะไร
เน็ตไปเน็ตเน็ตไม่ไปอ่ะเอาโอ้ไม่ใจเลย
เวลก่อนเอาเวลก่อนเอาเวลก่อน
ที่มึงจะไปมึงอยู่ตรงเลสแล้วมึงก็ไปบนแค่นั้นมันใกล้ๆ
เดี๋ยวแทงให้มิกหน่อย
มันไม่มีคนตอนมึงมา มึงให้มันมีคนแล้วมึงมาดิ
ไอ้แม่งร้องไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ตายห้าเนี่ยช็อต
มาดิบอลมาดิบอล
บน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 เอียงบนด้วยกลางบนกลางบน
เฮ้ยเล่นได้แล้วป่ะเดี๋ยวกูเปิดให้มาเดี๋ยวกูเปิดให้
กูจับกูจับ
เคโยวงเคโยวง
กวนติกวนติ
กูล้าง
กูหลบกูหลบกูหลบมึงดูสเต็ปกูนี
วางกันดิ วางวางวาง่ตายก่อน
กูเลือกกูจะตายแล้วว่ะ
วางตายก่อน
มันเจ็บเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เนตตีป้อม มึงดูสเต็ปกูนี
มันแค่ยิงธรรมดา
่ ไอ้ถอยมาเพื่อนฟอร์เรนมันบ้าแล้ว
เคียนบ้าจริง
มิกไม่เอามิกกูช่วยมึงไม่ได้นะเว้ย
เอาพี่มิกพี่มิกทำไมมิกเกือบ
เฮีย
ไอ้โอ้
มิกเอาป่ะมิกมิกเอาป่ะมิกมิกมิกเอาได้นะเว้ยมิกเอาดิมิกมิก
ไหว
เอาอะไร
โอคาเฟ่โอ
มึงดูสเต็ปกูนี่
เดี๋ยวพี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
ไหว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 เจ็บมาก
โดนบอกฮะ ตัวอะไรอะจับไม่โดนเลย
เดี๋ยวโดมาว่ะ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 โอ้โห
จาก
พี่มิกตีใส่มันนะพี่
เออเออ้
โอ ยเหี้ย
มึงดูสเต็ปกูนี
แม่่
เน็ตเน็ตกูเป็นติเน็ตกูมีติเน็ตกูมีติเน็ตเน็ตดูดิดูดูวิ่งตามมึงวิ่งตามสอนกูไปมึงวิ่งตามสอนกูไป
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหนอ่ะ
เร็วเร็วนี่ไงมิกไอเน็ตมึงไม่เชื่อกูจะหวะ
เหี้ยสัตว์ลิงล้อแล้ว
เออ
มึงแค่มึงแค่
เหี้ย
ตามต่อเหี้ยเขาตีนกอยู่
เดินตามสอนกู มึงแค่เดินตามสอนกูมึงก็ได้หนึ่งคิวแล้วเพื่อน เน็ตกูมีสอนเน็ตกูมีสอนเน็ตเน็ตสอนตรงกลางเน็ตสองสลิงสองลิงล็อกซี่ล้อเลยล็อกซี่ล้อไป
เอาเลยเอาเลยไหวไหว
โดน มึงดูสเต็ปกูนี่เป็นไง
แข็งแข็ง
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
มันแข็งมันแข็ง
ถือว่าได้อยู่พี่เนชช็อตนี้ทำสวยสองลิง
สองสลิงไงโอ้ เฮีย
ที่จะชมตัวยิงไง
ถ้า
เออ
บนเข้า
ไปล้มสวย
เล่นกลาง
บนเข้า
จัด
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางก็ได้เล่นกลางก็ได้
บนเข้า
ไปชมตัวฮาเฉย
หาเลยครับสอง
ไม่ไม่ไม่ใช่มึงครับโทษทีโทษที
มาได้
เฮ้ยมี
ชี้หมดไรเน็ต
มีกูจับมีล้าง
กูมีเตะกูกูสองวิกูมีสอน
เฮ้ยกูจับ
เอาดิเอา
ล้าง
กูซอยอยู่กูซอยอยู่กูซอยจุอยู่กูซอยจุอยู่กูซอยจุกูซอยจุ กูซอยจุกูซอยจุกูตันกูตันมันมันยกมาโอเคมันจะกด
จับ
อู้
เข้ามากูซอยจุไอ้เน็ตกูซอยจุ
เน็ตกระโดดยกอีก
ตายมาแล้วนะเว้ย
ไอ้เน็ตกูซอยจุ
มันจะซอยจุ๊บอะไร
ล่างล่างล่างเข้าล่างเข้าไอ้ไอ้ภาพดิบเอาดิล่างเข้า
อะไร
ซอยจุไอ้ไอ้บอลกูเล่นได้นะไอ้ล็อกซี่เอาล็อกซี่เอา
เอาดิ
โอ้ย
ล้างแต่ความให้
ไอ้เหี้ยมาเป็นนี่สัตว์ ดูนี่ไว้เพื่อน
นี่นี่ไม่ตีด้วยบ้านอ่ะ
เฮ้ยครับวันนี้ไม่มีตีนะ
จับ
เฮ้ยซอยกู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 ซอยจุโอ้ยกูจะตาย
ไหวไหวโอ้ไหวไหวไหวโอ้
กูไม่สอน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 กูสอนกู ไม่ตาย
โดนโดนไปดิเน็ต
โอ้โหไอเนี้ยไม่ไปอ่ะ
เหี้ยอะไรถึงว่า
เลี้ยววะ
มาแล้วอีก
มึงไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
มึงวิ่งตามสอน
เออมึงแค่เดินตามสอนกูมันก็ได้ละคิวนึงอ่ะเพื่อน
โอ้โหแม่งฮิวอะไรเยอะขนาดนั้นวะน่ะ
ต้องเอาตัดเลือด
โอ้โหเกาะแบบเด้งแบบ บุบบับ
ต้องเอาจอเกาะ
เราก็พอ
เฮ้ยคาคาเฟ่ขวาเอาปะ
ต้องไปซ้ายไอเน็ตตามสอนกูเน็ตตามสอนสอนสอนเน็ต
เอาเอา
ไป
ไม่ได้วะ
กวาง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 
วางวางก่อน
นี่นี่นี่พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้พวกกูแค่ชอบตีวอลมันจะมีบอลสูตรกูจะบอกแค่นั้นแหละ
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้โอ้
กูจะบอกมึงว่าระวังบอลสูตรมันใส่บอลสูตรใส่ป้อมมาละป้อมเลือดไม่ลดเลย
เดี๋ยวมัน มันจะกลับมามันจะกลับมา
รู้จ้ารู้จ้านี่ไงนี่ไง
โอ้โหกูรับอย่างเยอะเอ้ย
เอาแม่งเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงไอ้มิกเอาแม่งจริงไอ้มิก
กลับเอ้ยเชี่ยตายก่อน
มาดินี่มึงดูสเต็ปกูนี่มึงดูสเต็ปกูนี่ไม่ตีตีคน
เว้ ยอ่ะ เพื่อน เกี่ยวเล่นสาวสังเกตง่าย
เฮ้ย มาน้อยนะแต่มาอยู่นะคนเนี้ย <laughs> มาน้อยแต่มาอยู่ตอนจบ ได้อยู่
ได้เหรียญหมดอ่ะกูสภาพแล้วมีคนเดียวไม่ได้เหรียญ
อุ้ย
ใคร
บุลลี่ไม่ต้องอุ้ยจะถามอีกเหรอใครหลับตา
ไอ้มิกเหรอ
ตัวเหรียญ
ก็ชี้
พี่พี่เน
โง่
ไม่
ขยี้พี่เนขยี้จัด
พอเกมนำ
โอ้
หลับตาก็
พอเกมนำไอ้สัสพอเกมนำเป็นไง
หลับตาดูก็รู้แล้ว
เบรก
ไม่ไม่มึงดูป่าการทำเกมของกูไว้
ไม่แต่ไอ้มิกมันไม่มิกมันดึง space เยอะไอ้มิกก็มาทำเยอะมันดึงคนไป
อย่าง ไอ้มิก
พวกมึงจะสี่ตัวไงแล้วเขามีแค่สามไงมึงก็เลยทำได้ไง
แบบสามคนเออไม่เออมึงเล่นมึงเล่นเกมไม่เป็นน่ะ
เหี้ย
วันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูวันนี้ชนะครับ
พวกมึงแหละพวกมึงทั้ง ตัวแหละ
ไม่ใช่ไม่ไม่นี่กูชมมึงอยู่ไอ้มิกพวกมึง
ก็